เก็บแอ๊ปเปิ้ลนะคะ แอ๊ปเปิ้ลที่บ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้สัตว์ใน Århus นะคะ แอ๊ปเปิ้ลนะคะ ลูกใหญ่ๆ เราคนไม่กินนะคะ เราจะเก็บไปให้กวางกันค่ะ ก็จะมีเป็นแอ๊ปเปิ้ลกับแครอทให้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกขนมเลยอะไรอย่างงี้ก็จะให้ไม่ได้นะคะ
Nå, du kan nu.
ทำไมไม่กินน่ะ ร่วงอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่กินเหรอ
Ja, den kalder 111, den der.
Hvorfor?
Jeg kan se, det har tre striber bag.
น่า
1, 1, 1. 111.
ว่า
Sort striber bag. Bag dødt.
อ๋อ น่า ไม่มีนะอุ้ยร่วงอีกแล้ว Det er for stor. บางทีมันอาจจะใหญ่เกินอ่ะ วันหลังเราต้องเอาแครอทมา <laughs> มาเต็มเลยอ่ะ พ่อเอาให้อีก
Det skal æbler.
ตัวนี้จะเล็กที่สุดที่เราเจอวันนี้เลยนะคะ เป็น baby Hun er lige født, Kai. Den kan ikke gå, så <laughs> ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ Hi everybody, good day alle sammen. สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องอีหอม in Denmark อีกแล้วนะคะ พากินพาเที่ยวในเดนมาร์กและยุโรป คนไทยใช้ชีวิตยังไงในเดนมาร์ก ติดตามได้เลยในช่องอีหอม in Denmark ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอีหอม in Denmark อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บแอปเปิลนะคะ แอปเปิลที่บ้านเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้สัตว์ใน Århus นะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมกันค่ะ ไปค่ะไปเก็บแอปเปิลกันนะคะ แอปเปิลนะคะลูกใหญ่ๆ เราคนไม่กินนะคะ เราจะเก็บไปให้กวางกันค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เก็บแอปเปิลได้เยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้กวาง ใน Dyrehaven ที่ Århus กันค่ะ นี่ค่ะแอปเปิลที่เราเก็บมาได้นะคะ เราจะเอาไปให้กวางกันค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงที่ สวนสัตว์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแอปเปิลที่เราเก็บมาเอาไปให้กวางนะคะ นี่ดูก่อนเลยนะคะ มีกวาง ตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ สวยไหม เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ โอ้โห
Der lå en hen ved hegnet, kan du huske?
เสียดิ
Den der hen ved hegnet, den ligger helt stille.
มีป้ายบอกนะคะว่าอาหารอะไร ที่เราเอาให้กวางได้นะคะ ก็จะมีเป็นแอปเปิลกับแครอทให้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกขนมเลยอะไรอย่างงี้ก็จะให้ไม่ได้นะคะ อย่า
Nå, vi kører nu.
เอาไปให้กวาง ทำไมไม่กินน่ะ
Du skal da ikke være bange.
เอ้า
Det er så sure.
มันเลยแค่นั้น
<laughs>
นายดิมันเล็ก
Vi kan da ikke have de sure æbler. Det er ikke thailandske bjerggeder. <laughs>
ไปก่อนเลย ที่เล็ก มีมาทางนี้มาทางนี้ นี่มาตามมาตามมาเดี๋ยวไปให้ มีตัวที่มีเขาด้วยนะเดี๋ยวพาไปดู อยู่ตรงนั้นเยอะเลย ก็ได้
Skal jeg blive ved med at tage billeder?
ฮะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ เต็มเลยค่ะตรงนี้ บางทีก็มีหมูป่านะแต่ว่าหมูป่ามันจะอยู่อีกฝั่งนึง มันจะมีรั้วกั้น เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ฮะ
De har ingen tænder.
ไหนฉันน่ะ ไปกินไม่ได้เหรอ อุ๊ย ไม่มีฟัน อุ๊ย
Den her kan jeg godt lide.
เยอะแยะ
Der var ingen tænder.
โอ้ยสงสารจังเลยอ่ะ ไม่มีฟันอ่ะ อยากกินอยู่ โอ้ยสวย <laughs> ร่วงอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่กินเหรอ ฮะ <laughs>
Du selv har ingen tænder.
เดี๋ยวแค่นั้นน่ะ ไม่มีฟันก็เลยกินไม่ได้ กัดก็ร่วง ไปดูต่อกันนะคะ เนื้อเต็มเลย ดูสิ Jeg tror, det er bedre, at vi tager gulerod, fordi den der, det kan ikke tygge på. อุ๊ย ตกใจ คนก็ตกใจ
Den kan der 111 eller
Hvorfor?
Jeg kan se, de har tre striber bag.
Nå.
En, en, en. 111.
อ๋อ
Sort striber bag. Bag er dødt.
อ๋อ Nå. โอเค อิ่มอิ่มเยอะจัง เยอะจัง Prøv lige at give æblen til dem. ไม่มีนะ อุ้ยร่วงอีกแล้ว Det er for stor. บางทีมันอาจจะใหญ่เกินอ่ะ วันหลังเราต้องเอาแครอทมา Han det vil gerne spise, men det er ingen tænder. <laughs> โอ้ย
Det er også.
เนี่ย Vi skal skære for dem. ฮะ
Ja,
โอ้ยเนาะสงสารจังอ่ะ ไม่ได้เอามีดมาผ่าให้นึกว่ามันจะกินได้ ปกติจะใช้แครอท แต่วันนี้เห็นแอปเปิลที่บ้านมันร่วงเยอะก็เลย เอาแอปเปิลมา <laughs> โอ้มีเขานี่เขาดูสิฮอน อะไรฟ้าเลยพ่อ ฮะ
Jeg står ikke lige.
โอ้ย Prøv lige at skidt ind der, der kan godt spise. พ่อพ่อ เมื่อกี้ดูแข่งคินเน็กอะไร มาแล้ว มีฟันหรือเปล่า อุ้ย
Den har sgu da tænder, han, ikke?
Jo, jo, den kan jeg spise. Prøv lige give mig en.
Nej, den kan ikke.
Jeg har ingen tænder, prøv at se. ไม่ต้องสงสารนะ มันไม่มีฟัน
Den der, den kniver bare med, hvad den spiser.
อ๋อ ได้แคนเดี๋ยว
Ja,
กินได้อยู่ ได้กินได้อยู่
fint,
อันนี้ลูก อ่ะ นาย den giver ikke mere. อ่ะ เอาวางไว้ให้ อุ้ย โอ๊ย โอ๊ย อ๋อ ตัวนั้นกินแครอท โอ๊ย พ่อ den kan ikke. นั่น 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 มาอีกตัวละ พ่อได้กี่หำ อะไร เด่น <laughs> มาเต็มเลยอ่ะ พ่อเอาให้อีก
Den der, den har både, den har både,
ดูสินั่น
den der, den har både, hvad hedder det, gulerod og æble.
<laughs> Det er sulten. โอ๊ย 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 อย่าขวิดกันดิ Bare rolig. Prøv lige at give dem mere.
Ja, man hver dag på æbler.
อ้าย น่ารักจังเลย อ๋อ กินกันใหญ่ กินกันใหญ่ อันนี้กินแอปเปิลได้ อันนี้มีฟัน ฮัลโหล มาละ มาละ Nej. <laughs> Den vil ikke. Skal vi gå videre? <laughs>
Jeg giver den til.
Ja, prøv lige at give den.
Bare stille og roligt.
Bare ligge på gulvet.
Godt give den i munden.
Ja. Ja, den vil gerne.
Vil du have et til? Bare giv
Du kan bare gå sådan, så kommer det.
Bare gå hen til en af dem. Måske ikke de helt små.
Det.
เด็กๆก็จะชอบกันนะคะ เป็นสถานที่ที่ออกมาไม่ไกลจาก Århus อยู่ <laughs> ประมาณแค่กิโลเดียวนะคะ
Den har ingen tænder, så der sker ikke noget.
<laughs> ไปไปไป <laughs> อุ๊ย ตัวนี้จะเล็กที่สุดที่เราเจอวันนี้เลยนะคะ เป็น baby Hun er lige fuld, Kai. Den kan ikke gå, så. ไปเลย ตัวเล็กๆน่ารักดีนะคะ อยู่เต็มไปทั่วไปหมดเลยนะคะ เด็กๆก็จะชอบกันเนาะ ร่มรื่นมากนะคะ ร่มรื่น ร่มรื่น มีหมูป่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่ามัน อยู่ตรงนี้ไหม อันนี้เป็น รั้วกั้นหมูป่านะคะ นี่มีตัวหนึ่ง เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อ๋อ มีสองสามตัว ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจเอาแอ๊ปเปิลมาให้กวางแล้วนะคะ ถ้ายังไงช่องอีหอมอินเดนมาร์กสำหรับวันนี้ขอจบลงไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเราจะ ไป ทำคลิปอะไรกันนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบวิดีโอของช่องอีหอมอินเดนมาร์กนะคะ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ